อ้าวเพลิน
อ้าว
โอ้โหไอ้เหี้ย
หนูก็ไม่รู้เกมเริ่มแล้ว
9 วิมีปะ
ไม่มีไม่มี
โอ้ถ้าไม่มีนี่ตึงเลย สวยมี่มี่
ใช่เหรอพี่แปลว่าตึงเหรอ
สวยมากมี่สวยมากมี่สวยมาก
อ๋อแต่มีปิดประตูสวย
สวยเอ้ยมันไม่ไล่ปั่นต่อได้ สวยมากมี่สวย
ไอไดโนเสาร์นี่อีกแล้วนี่หว่า
เฮ้ย
พี่ทำไมมันหันมาทางนี้วะ
วันนี้คุณชัยวัฒน์ไปไหนพี่เบน
ชัยวัฒน์เขาก็ไปหาแฟนเขา
เอ้า
แล้ว ติดใจอะไรชัยวัฒน์งง
ไม่มาอยู่คุยเป็นเพื่อน
เชี่ยแล้วไอ้ศาสตร์เชี่ยแล้ว ยังก่อนน้อง เฮ้ย ไอ้สัส
พี่เบน
ไอ้เชี่ยตกใจเลยกู
พี่เบน ล้มเอ้า
โอ้ทูแทบโอ้ทูแทบเกิ่น
พี หนูปั่นอยู่แล้วมันวิ่งขึ้นมาตี
แล้วโหเขาจุกอยู่ในนั้นก็ต้องให้เกียรติคนจุกนิดนึงไปนั่งปั่นอะไรในบ้านใหญ
ไม่แล้วพี่มาจุกทำไมหนูก็อะไรอ่ะ
่
อ่า
เกี่ยวอะไรวะ
เครื่องนี้จะเสร็จละ90วิหัวฟักทองด้วยน่ารักจัง
เข้าบูนเข้าบูนวิ่งฮิวบูนฮิวบูนฮิวบูน หัวฝักทองด้วยน่ารักจัง
น่ารักน่ารัก
<laughs> เป็นไงบ้างน่ารักมีไหม
น่ารักมากน่ารักมาก
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
น่ารักมากน่ารักมากน่ารักมาก
ทำอะไร
โอ้โหย
โยนนะ
พี่เบนไม่หิวอะ
แทนที่จะรีบปั่นไฟไอ้นี่มายึกยอกยึกยักอะไรนั่นน่ะ
พี่เบนไม่หิวอะ
มาอูเบิลเหรอ5 เครื่องอยู่เลย
กินแล้วไง กินแล้วไง
มีปั่นเครื่องไหนไว้มี
กินแล้วไง
เนี่ยเครื่องตรงนี้เลยเนี่ย
กินแล้วไง กินแล้วไง
ไม่เหลือแล้วอะเดี๋ยว
พี่เบนช่วยด้วย
กลับปะวะ
ไม่กลับ อยู่หลังหนูเนี่ย
ของจริงลงมาแล้วแตะเครื่องเลย
ไปละไปละไปละไป
หลับกันหมดแล้วใช่ไหมช่องแชท
แบบนี้หมายความว่า
แบบนี้หมายความว่ามันก็สามมาดิ
โอ้ ไม่ชอบ พี่เบน
ให้พี่ทำยังไงพี่ช่วยอะไรไม่ได้เลย
พี่เบน โอ้โห
คันมาหน่อยคันมาหน่อย อ๋อ แย่เลยทีนี้ มันเห็นอะไรผมวะผมงง
บวกแซนต้าบอก มันโดดเด่น
ไม่เอาซ้ำละ รูปเกมไม่ค่อยดี ไม่หลับอ่ะ เดี๋ยวถ้าตีแตกผมไปแล้วนะ
ทำไมแปลกๆอ่ะมาอีกแล้วมาเครื่องหนู
พี่ไปช่วย
อยู่บ้านใหญ่อ่ะ
เฮ้ยมันโซนนิ่งอะดิ ไอเชี่ยเออมึงก็เวอร์เกินไปไหมไอ้เชี่ยนี่ผู้หญิงนะ เอ้าในนี้ไม่มีเครื่องอีก
พี่เบน
บูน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 
ทำไมต้องเป็นเครื่องนี้ตลอดเลยวะไม่ปั่นไฟละ
เครื่องบ้านใหญ่อะนะ
เครื่องบ้านใหญ่
แล้วเราฝืนนะเด้ เครื่องอื่นมันก็มีเครื่องอื่นมันก็มี
ก็มันไล่คนอื่นอยู่ก็มันไล่คนอื่นอยู่ แต่มันชอบแวะอ่ะ
เฮ้ยทำยังไงดีวะมันก็แวะมันก็หลายใจมันก็เจ้าชู้
มันไปเครื่องบ้านใหญ่
มันก็เจ้าชู้ของมัน
หัวใจเต้นแปลว่า
แล้วไอ้ตัวนั้นเจอผีอีกแล้วเหรอฮัลโหลจะตายห่าแล้วนะ <laughs> แบบว่าไปนั่งแบบนั่งสงบสติหาเครื่องปั่นไฟไกลๆอะไรได้ไหม
พูด ไม่คือมันเดินมาแล้วมันโปะเชะเองอ่ะ ไม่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 
สวยมี่สวยสวยสวย
พี่เบน พี่เบนพี่เบน ไม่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  ฉันจะไม่ยอมตาย เห็นไหมตายยากได้ใช้ละ
สวยสวยสวยมากสวย
มาเพื่อน
คุณเห็น
มาก
ตาแรกใช้ตาแรก
หรือยัง คุณเห็นแล้วสินะ
เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
คุณจะได้เลิกหมิ่น
เก่งแล้วเพื่อนเก่งแล้ว
เก่งละเก่งละ
เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
ใช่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 
วิ่งวิ่ง พังบูน สวย อย่าแล้วอย่าให้มันเจออีกนะ
ได้ได้ได้ หัวใจเต้นแปลว่า
โอ้โหกูเหลือเชื่อ จริงปะเนี่ย
หัวใจเต้นแปลว่า
จริงอ่ะ
พี่เบน
อันนี้คือจริงปะเนี่ย
จริง สีหัวโดนใจอะดิ
อยู่กับพี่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  ไม่ถึงน้อง พี่ลากไปตรงบูนอะพี่ลากไปตรงบูนไม่ไปไปเครื่อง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 พายอะ
หาหนูหาหนู
ไอ้
มาบูนกลับมาตรงบูนมากลับมาตรงบ้านฟ้า เดี๋ยวคิวให้
ไม่ต้องรับไม่จำเป็น
อ่ะได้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 เลยได้เลย
เดินติดเพื่อน
ได้เลยได้เลยได้เลย ส่วนเมื่อกี้โหดปะส่องโหดปะชมหน่อยดิ
โหดมากเลยเก่งสุดๆสุดยอดว้าว เจออีกแล้ว
<laughs>
เฮ้ย เอ้ยคือวันๆไม่ทำอะไรเลยเหรอ
แล้วทำอะไร
เฮ้ย
เดี๋ยว มี
มึงโดน่ใจอะไรค่ะ
ถามจริงๆฮัลโหล
มาร์กอะไรค่ะหรือเปล่า
มี่พี่เพิ่งช่วยมี่ไปมี่จะตายหายอีกแล้ว
ไม่พี่เว้นอีกรอบ
อีกรอบอะไรอยู่ไหน
ดูบ้านใหญ่
โอเค
เอ้าไม่มีอะดรีนาลีนอะโด พี่เบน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 ไม่ยอมรัก
วิ่งไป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 
วิ่งไปไหนอะ
ประตูนั่นแหละอ๋อเฮ้ย นี่ไม่ใช่ประตูเลย
ตรงไปตรงไป ไปประตูนะไปประตู
กลับไป
พายรออยู่ใช่ปะ
ไป
เนียนๆไปนะอย่าให้มันเห็น
เองรอช่วยข้าใช่ไหม
สัตว์เอ้ย ไม่ค่อยดี
เนียนๆไปนะ เฮ้ยทำไมมันมาหาหนูวะพี่เมย์
มันยังอยู่มันไปประตู กลับมาแล้ว
แต่ได้นะแต่ได้นะแต่ได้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 
ไป
หาหนูหน่อย เอมมี่กดทิ้งเพื่อน
เอ้ยเฮ้ยเอ้ย
มาบูน
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆน้อง
เอ้า
อยู่นี่กันเพื่อน
เอาเหรอ
เปิดได้
ใจเย็นๆก่อนนะจ้าหนูเฮ้ยเปิดประตูทำไมอ่ะกู
มี่เปิดเอมมี่เปิดเอมมี่เปิดเอมมี่เปิด
ต่อไม่ได้เลย ฮัลโหลทีม
เอาชีวิตตัวเองก็ต้องมาก่อนหรือเปล่า
ไม่ใช่หนูไม่ใช่
ใจเย็นน้องใจเย็นน้องมี่ออกไปสิตายห่าแล้วอ่ะจะบอกทำไมเอ้ยอะไรทำอะไรเนี่ย
เอาเอาเอา
บอกที่ไม่ใช่บอก
<chuckles>
มีบุลุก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 โอเค
ลุกไหมพี่
ช่วยได้นะ
ไม่ช่วยได้ไหม
ไม่ได้ก็ต้องช่วยแต่มี่ไม่ต้องช่วยอ่ะมี่รอบล็อกที่ประตูอ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนอยู่แถวนี้
พี่หนูก็จะตายเหมือนกันทำไมไม่เห็น
เพื่อนอยู่แถวนี้เพื่อนอยู่แถวนี้มันจะระวังมันจะเข้าไปเปิดตู้นะเฮ้ยเพื่อนจะเอาเลยเพื่อนเอาเลย
ช่วย
เอาเลยออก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 เลย สวยเพื่อน สวยมีบล็อกบล็อกมัน
เอาเพื่อน ปะโถ
ใจเย็นน้อง
มีผิดทางไอ้มี่
พาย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 พี่เบน
พี่เทคไม่ได้ไม่ทัน
ไม่ได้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  อย่าโดนตีโดนตีโดนตีฮิวพี่ฮิวพี่พี่ฮิวพี่พี่ฮิวเร็ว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 
มีเนื้อคอด้วยนี่หว่า
มีรอเดี๋ยวพี่เข้ากับพายเอง มีรอแถวหน้าประตูแหละ พายมาพายมา
ตีหนู
ไปวิ่งวิ่งวิ่งไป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 
no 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 กูไม่ให้
พาย พาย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 
สวยโอ้โหแบกแฟนจานเจหลังแทบหักน้องแชท
เอาทำไมพูดงี้
โอ้โห คือไม่ได้ขี่คอนะนี่คือยืนอยู่บนหัวแล้ว เก่งกว่าจานเจยัง
ไม่อะ
ฮะ
เอมมี่แชทบอกมึงไม่ได้โยนแต่ขว้างเลยอะ
เอ้ยก็พูดรุนแรงเกินปุย
ฮะ ถามจริงนี่ยังไม่เก่งกว่าอีกเหรอ
เก่งน้อยกว่าพี่เจนิดนึง
โอ้โห
อาการหนักอาการหนักมากเลย
อะไรอะไรทำไมทำไม
อาการหนักละ
ทำไมเป็นงั้นนั่นดิทำไมเป็นอย่างนั้นวะนะ